ค่ะแล้ววันนี้เราจะให้ท่านผู้ชมได้รู้จักเส้นทางการผลิตกล้วยไม้ของสวนอีกแห่งหนึ่งที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะคะ ลันดาออคิดนับว่าเป็นอีกแหล่งหนึ่งที่มีการ ผลิตกล้วยไม้ในพื้นที่แห่งนี้เป็นปริมาณที่กว่า สามสิบ ไร่เลยนะคะที่เป็นแหล่งผลิตทั้งไม้ตัดดอกแล้วก็ไม้ต้นตอนนั้นกี่สิบปีมาแล้วที่ได้สู่อาชีพการเป็นผู้ผลิตกล้วยไม้เนี่ย
ก็ผมก็ยังช่วงนั้นก็ยังเรียนปวสอยู่ฮะก็เริ่มทำณวันนี้ก็คงประมาณยี่สิบปีแล้วครับ
ยี่สิบปีตรงนี้ต้องถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นมืออาชีพแล้วล่ะใครจุดประกายให้ล่ะ
ครับ ก็น่าจะเป็นคนที่อยู่รอบๆรอบๆบ้านนะฮะ
รอบๆบ้านอ๋อเห็นเขาปลูก
ครับมีเป็นพี่น้องกันนะปลูกกันอยู่ครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
นะฮะ
อำเภออะไรตรงนั้น
อำเภอเมืองครับผมส่วนผมที่ทำมาตั้งแต่เดิมทีแรกเลยจะเป็นแวนด้ากับเอสโคเซนด้ามากกว่าครับผมหลังๆก็เริ่มทดลองมาอยู่ที่เนี่ยที่สวนผึ้งนี่ผมก็จะทดลองไม้บางอย่างที่ว่าจะชอบอากาศแบบไหนมั่งก็ คือทดลองผิดทดลองถูกเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงแต่ก็พยายามจะดูว่าต้นไม้ของเราแต่ละชนิดเนี่ย มันจะสู้กับพื้นที่ตรงนี้ได้มั่งไหมเพราะว่าศักยภาพของ อำเภอสวนผึ้งนี่ผมคิดว่า ภูมิอากาศอะทำเลก็ดีแล้วส่วนที่ผมจังไปดูต่างประเทศมาเนี่ยภูมิอากาศกับทางสวนผึ้งนี่ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ผมคงจะไม่ไม่ปลูกกล้วยไม้ทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าผมปลูกกล้วยไม้ทั้งหมดแล้วผมว่า ธรรมชาติเนี่ยผมว่ามันจะเสีย
อืม
ผมคงจะทำควบคู่กับสวนกล้วยไม้พร้อมกับปลูกป่าไปไปด้วยกันนะฮะควบคู่กันไปครับ
อืม หลังจากที่เราทดสอบหลายๆสกุลที่ปลูกอยู่เนี่ย มีบทสรุป สกุลไหนบ้างไหมที่เรารู้สึกว่ามันเหมาะกับพื้นที่ของเรา
ได้ผลก็อาจจะเป็นแวนด้านะฮะ จะได้อยู่เกี่ยวกับเรื่องของดอกนะฮะที่จะดอกจะได้ดอกจำนวนมากขึ้นหน่อยออกดอกมากขึ้นแต่ส่วนต้นแล้วนะคุณภาพต้นนี่จะสู้ทางปลูกข้างล่างไม่ได้ครับผมถ้าถ้าจะทำลักษณะของการส่งออกเนี่ย คิดว่าที่นี่จะลำบากหน่อยครับผมแต่ถ้าทำตัดดอกนี้คิดว่าได้ครับผม
พื้นที่แห่งนี้เป็นอีกหนึ่งแหล่งที่ควรค่ากับการมาเยี่ยมชมนะคะ วันนี้ดิฉันยังคงอยู่ที่พื้นที่ของอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีลันดาออคิดนับว่าเป็นอีกแหล่งหนึ่งที่มีการ ผลิตกล้วยไม้ในพื้นที่แห่งนี้เลือกเพาะเลี้ยงกล้วยไม้ชนิดไหนบ้าง
ครับ กล้วยไม้ที่เลี้ยงนะฮะ ที่นี่จะหลากหลายครับผมมีทั้งแวนด้าเอสโคเซนด้าแล้วก็แคทริยา มอคคาร่า แล้วก็เป็นประเภทกล้วยไม้ดินนะฮะ
ในแง่ของการทดสอบของเราอะอะไรที่มันคิดว่าตอบสนองได้ดี
ก็ผมลองเลี้ยงมาก็มีพวกมอคคาร่าก็ณวันนี้เข้าปีที่สองแล้วนะฮะก็ผมว่าคุณภาพก็ยังโอเคนะฮะมอคคาร่าตัวตัวแรกก็คือตัวของสีขาวนะครับตัวนั้น ผมลองปลูกเลี้ยงแล้วอากาศที่นี่จะเย็นก็ต้นก็ยังกระท่อนกระแท่นอยู่นะฮะก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างเพิ่งจะเริ่มเลี้ยงมาได้สักหนึ่งปีส่วนตัวสีส้มเนี่ยฮะก็เลี้ยงมาทดลองแล้วก็ถือว่า ประสบความสำเร็จหน่อยก็ใช้ได้ครับผมแล้วตัวส้มตัวนี้อาจจะเป็นลักษณะของ ที่มีจุดเนี่ยฮะตัวนี้ลำต้นเขาอาจจะเหลืองหน่อยแต่การให้ดอกคุณภาพของดอกก็ใช้ได้ และตัวต้นก็ยังถือว่าพ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันของการปลูกเลี้ยงนะฮะครับผม ส่วนที่เป็นตัวสีม่วงนี่ฮะก็ตัวนี้จะตั้งชื่อเป็นของลูกค้าที่ตั้งชื่อแล้วเป็นมินิบู ปกติแล้วต้นนี้จะให้ดอกตลอดทั้งปีเลยฮะแล้วพอดีช่วงนี้ทางที่สวนนี้ตัดส่ง ไปทางให้ลูกลูกค้าก็เลยไม่ค่อยมีของแต่มีแต่ช่อเล็กๆขึ้นมาเต็มเลยนะนี่ก็จะเป็นอีกชุดต่อไปนะครับตัวนี้จะเป็นไม้ตัวหนึ่งนะผมมาทดลอง test อยู่ที่นี่ก็ประมาณแค่ห้าสิบต้นเองนะครับ ก็พอ test มาแล้วเรื่องของการออกดอกคุณภาพของการออกดอกนี่ก็ออกดอกเกือบทุกกาบนะครับกาบใบก็คิดว่าไม้ตัวนี้เลี้ยงที่นี่ก็คิดว่าใช้ได้ แล้วก็สีสันจะเป็นที่ต้องการของตลาดส่วนกล้วยไม้ดินแปลงที่อยู่ข้างหน้านี่ครับผมก็ได้ ลองทดลองมาตั้งแต่ต้นเล็กๆนะฮะการเลี้ยงเนี่ยผมคิดว่าคุณภาพนี่ก็ ดีมากนะครับ
พื้นที่แห่งนี้เป็นอีกหนึ่งแหล่งที่ควรค่ากับการมาเยี่ยมชมนะคะ